สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมทั้งมือใหม่มือเก่านะครับและขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจกันมานะครับ คลิปนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเหรียญที่ระลึกอีกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก ต่างชนิดราคาที่น้อยคนมากครับที่จะเห็นนะครับ น้อยคนมากที่จะเห็นนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกราคาสูงๆนะครับ ราคาสูงๆนี่เป็นราคาชนิดราคาห้าสิบบาททั้งสองเหรียญเลยนะครับ ทั้งสองเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกราคาห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทั้งสองเหรียญนี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจนะก็ได้ความรู้อะไรจากสองเหรียญนี้บ้างนะครับ ก็มาเริ่มที่เหรียญแรกกันก่อนนะครับ เหรียญแรกกันก่อนนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึก ชนิดราคาห้าสิบบาทที่เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ แต่ ถ้าเราเก็บไม่ดีก็จะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ อันนี้อันนี้ผมทำใจแล้วครับว่าเราไม่อยากไปทำความสะอาดมันครับ นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญในวาระที่หนึ่งนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคาห้าสิบบาท อันนี้ผลิตในรัชกาลที่เก้านะครับ ผลิตในรัชกาลที่เก้านะครับ บางท่านเรียกก็เหรียญพสลนะครับพสลพพานสเสือลลิงครับพสลนะครับ เป็นเหรียญครบยี่สิบปีองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งชาตินะครับไอ้แห่งโลกนะครับนะครับ พุทธศาสนิกนะครับ พุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนะครับพสลนะครับ เป็นเหรียญในวาระที่หนึ่งชนิดราคาห้าสิบบาท ผลิตในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณยี่สิบห้ากรัมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสี่สิบมิลหรือสี่เซนนะครับเหรียญนี้ใหญ่มากนะครับ เหรียญนี้ประมาณสี่เซนเลยนะครับสี่เซนนะครับสี่สิบมิลนะครับขอบเป็นขอบเฟืองนะครับเป็นขอบเฟืองนะครับนะครับ นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับนะครับ บางท่านไม่เคยเห็นนะครับบางท่านไม่เคยเห็นนะครับส่วนตัวแล้วก็มีอยู่เหรียญเดียวนะครับมีอย่างละเหรียญละเหรียญเหรียญนะครับเพราะเหรียญที่ราคาสูงมากนะครับ สมัยก่อนเราเออก็ไม่ค่อยจะมีทุนในการสะสมเท่าไหร่นะครับนะครับ มาดูแล้วลายหน้าเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญก็มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับนะครับนะครับฉลองพระองค์คลุยนะครับนะครับมีข้อความว่า ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะครับนะครับ และด้านบนขอบด้านบนก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับนะครับนะครับ องค์อัครสานุปถัมภ์นะครับ นะครับปฐมภพนะครับปฐมภพนะครับโทษทีนะครับ เบื้องล่างก็จะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับแล้วก็พศสองห้าหนึ่งสี่นะครับ นะครับแล้วก็มีจุดวงกลมนะครับขั้นอยู่นะครับขั้นอยู่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังอันนี้มาชมด้านหลังกันนะครับด้านหลังนี่จะมีตราสัญลักษณ์ของ องค์กรและองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนะครับนี่ครับ ซึ่งเป็นรูปนะครับรูปล้อธรรมจักรนะครับเป็นรูปล้อธรรมจักรนะครับ แล้วก็เบื้องบนก็จะมีข้อความนะครับข้อความว่า อันนี้นะครับทุกคนเลยนะครับ นี่เบื้องล่างนะครับนี่ข้างบนนะครับเบื้องบนนะครับเบื้องบนก็จะมีข้อความว่า ดับเบิลยู เอฟ บี นะครับ ดับเบิลยู เอฟ บี นะครับนะครับ นะครับ เป็นข้อความภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับเป็นข้อความภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับนะครับ นี่ครับนี่คือด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญนี่เป็นเหรียญเนื้อเงินนะถ้าใหม่ๆนะครับใหม่ๆเลยไม่ไม่ดำนะครับเหรียญเนื้อเงินถ้าเป็นเงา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 มากๆเหรียญหนึ่งตก สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญราคาห้าสิบบาทชนิดนี้นะครับเป็นเหรียญเงินในเหรียญราคา ห้าสิบบาทชนิดเนื้อเงินนี่นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เหรียญก็ตกประมาณนักสามประมาณเกือบ สามพัน บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับนะครับอันนี้ก็ประกาศมาให้แลกกันนะครับสมัยนั้นก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับบางท่านยังไม่เกิดนะครับที่เอาออกมาแลกกันนะครับนะครับคือ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับนะครับผลิตไม่เยอะนะครับผลิตแค่ สองแสน เหรียญนะครับ ผลิตแค่ สองแสน เหรียญนะครับมีชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ้ยหนึ่งชนิดราคาห้าสิบบาทชนิดเดียวนะครับไม่มีชนิดอื่นนะครับแล้วก็ไม่มีแบบอื่นนะครับมีแต่เนื้อเงินเนื้อเดียวนะครับ หรือผลิตมา แบบเดียวรุ่นเดียวชนิดเดียวแบบเดียวนะครับ นะครับในวาระที่หนึ่งนะครับครบยี่สิบปีองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนะครับนะครับ นี่นะครับนี่ครับนี่คือเหรียญ ที่ระลึกนะครับชนิดราคาสูงๆนะครับที่บางท่านยังไม่เคยเห็นนะครับ มีทั้งมีทั้งเหรียญที่ระลึกราคาหนึ่งบาทสองบาท ห้าบาทสิบบาท ยี่สิบบาทไม่เคยเห็นกันแล้วนะครับเนี่ยนะมีจะมีครับจะมีเป็นร้อยก็มีครับเหรียญที่ระลึกเป็นราคาเป็นร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทเป็นพันบาทก็มีนะครับแล้วแต่แล้วแต่วาระที่ผลิตออกมานะครับ นะครับ อันนี้คือวาระที่หนึ่งนะครับ ชมกันอีกเหรียญเลยครับชมกันอีกเหรียญเลยครับชมกันจุๆเลยเอ่อคลิปละสองเหรียญไปเลยนะครับคลิปละสองเหรียญไปเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญในวาระ ที่สองนะครับในวาระที่สองนะครับเมื่อสักครู่นี้วาระที่หนึ่งสำหรับเหรียญชนิดราคาห้าสิบบาทนะครับคือวาระที่หนึ่งที่สองเนี่ยอยู่ที่จำ อยู่ที่การ ค่าของเงินนะครับหรือว่า ถ้าเกิดชนิดราคาหนึ่งบาทก็มีวาระที่หนึ่งที่สองชนิดราคาห้าบาทก็มีวาระที่หนึ่งที่สองเหมือนกันนี่ชนิดราคาห้าสิบบาทก็มีวาระที่หนึ่งที่สองเหมือนกันเพราะว่าแต่ละชนิดราคาผลิตไม่ตรงวาระกันนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับแล้วก็พศที่ผลิตก็ไม่ตรงกันนะครับจำนวนการผลิตก็ไม่ตรงกันนะครับ สำหรับเหรียญที่สองนี้เป็นเหรียญในวาระที่สองนะครับ เป็นเหรียญห้าสิบบาทนะครับเป็นเหรียญห้าสิบบาทอันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินเช่นเดียวกันนะครับขอบเรียบนะครับขอบเรียบนะครับนานๆเราจะเจอเหรียญขอบเรียบทีนะครับนี่ขอบเรียบนะครับขอบเรียบเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบฟันเฟืองเป็นอย่างนี้นะครับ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  เป็นขอบเรียบนะครับเป็นขอบเรียบนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็สามสิบแปดมิลนะครับสามเซนแปดเอ่อสามเซนกว่านะครับเล็กกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ ยี่สิบห้ากรัมนะครับยี่สิบห้ากรัมนะครับ นะครับ เป็นเหรียญครบ ร้อยปีนะครับครบร้อยปี พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับเหรียญนี้ได้มาตอนที่เอ่อไปงานพิพิธภัณฑ์นะครับนี่ครับเหรียญนี้ได้มานะครับเป็นเหรียญในวาระที่สองเนื้อเงินชนิดราคาห้าสิบบาทนะครับ กลางเหรียญก็ด้านหน้านะครับจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ผมพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอันนี้ครับ มีข้อแล้วก็มีข้อความนะครับข้อความว่า พระจอมเกล้าและพระจุลจอมเกล้านะครับนะครับ พระราชทานกำเนิดนะครับ แล้วก็มีข้อความว่ารัฐบาลไทยแล้วก็ ข้อความที่ราคาว่าห้าสิบบาทนะครับตามลำดับนะครับอันนี้เป็น ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญมา ก็จะเป็น รูปตรามหาจักรีนะครับแล้วก็สายสร้อยแห่งเครื่อง คติราชอิริย ยาภรณ์นะครับนะครับอิสริยาภรณ์นะครับ อันมีเกียรติ รุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับนะครับ แล้วก็มีข้อความว่าเอ่อ หนึ่งร้อยปีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ สองสี่หนึ่งเจ็ด ถึงสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเบื้องล่างก็จะมีภาษาโรมันอยู่นะครับนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ผลิตมา สองแสน เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ สองแสน เหรียญเช่นเดียวกันมีชนิดราคาเดียวนะครับไม่มีราคาอื่นและไม่มีรูปแบบอื่นนะครับมีห้าสิบบาทราคาเดียวแล้วก็เป็นเนื้อเงินนะครับ เอาออกมาให้แลกเปลี่ยนกันในการที่สิบสองพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับจับจองเป็นของที่ระลึกกันได้ เมื่อช่วงนั้นนะปีหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับเป็นเหรียญสองเหรียญนะครับ เหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญใหม่ๆจะมีราคานะครับเป็นเหรียญขอบเรียบที่นานๆจะเจอทีนะครับเหรียญขอบเรียบนะครับนะครับ เป็นเหรียญในวาระที่สองนะครับเหรียญที่ผลิตในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกสมัยรัชกาลที่เก้าตามวาระต่างๆที่ ผลิตขึ้นมานะครับแล้วแต่วาระนั้นนะครับอันนี้อันนี้เป็นวาระที่หนึ่งร้อยปีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวาระที่สองนะครับนะครับทั้งสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญเนื้อเงินนะครับอยู่ที่การเก็บสะสมนะครับถ้าเกิดสะสมไม่ดีก็จะเป็นเช่นนี้นะครับเนื้อจะเป็นเช่นนี้นะครับถ้าสะสมดีหน่อยก็จะเป็นเช่นนี้นะครับเห็นไหมครับ สีจะผิดกันนะครับเนื้อเงินทั้งคู่นะครับราคาห้าสิบบาททั้งคู่แต่ราคาเล่นหากันอยู่ที่ราคาเป็นพันนะครับเป็นพันนะครับอันนี้บอกราคาไว้นะครับไม่รับซื้อประกันใดนะครับ ก็บอกราคา ที่เราจะไปหาซื้อได้นะหาซื้อเข้ามาสะสมนะครับราคาค่อนข้างสูงนะครับราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าใจรักหรือว่าอยู่ที่จิตใจแล้วก็สามารถลงทุนได้นะครับลงทุนได้นะครับอันนี้เอามาให้ดูสองเหรียญก่อนนะครับสองเหรียญก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าๆจะมีอีกนะหลายราคามาให้ดูนะครับชนิดที่ลึกราคาสูงๆนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ